คือเครียดคืออยู่ในที่โรงพยาบาลเราต้องนอนคว่ำใส่ออกซิเจนเราจะรอดไหมเราเข้ามาแล้วเราจะได้กลับไปไหมจะกลับมาเป็นปกติไหมเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานต้องมีคนรังเกียจเราแน่เลยกังวลไปหมดเลย
อืม
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์
ตัวเองติดโควิดแล้วก็เหมือนมีคนรังเกียจเราก็เลยคิดท้อแท้จิตตก
ค่ะ แล้วตอนนี้คุณมนอยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่ากลับบ้านแล้วคะ
กลับมาที่บ้านแล้วอะค่ะออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ยี่สิบแปดนะคะแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านอยู่ค่ะ
คุณหมอยังให้กักตัวต่อใช่ไหมคะ จนถึงวันไหนเอ่ย
ถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะต้องไป
อ่า
ค่ะ
พบหมอตรวจปอดก็โมโมโฟกัสเรื่องสุขภาพตัวเองก็คือตอนเนี้ยคือขาเราไม่ค่อยมีแรง
อืม
จะปวดก็เลยเรื่องเพื่อนเรื่องเลยตัดไปค่ะ
อืม
อ๋อ
ไม่โฟกัสแล้วเพราะว่าเอามาบั่นทอนจิตใจพยายามเดินนู่นนี่แต่ยังมีเหนื่อยเพราะว่าเพราะว่าของเราลงปอด
ปอดใช่ไหมคะ อ่า
ปอดเรายังไม่ค่อยดีค่ะจะนั่งพักจะเดินแล้วก็จะเหนื่อย
มันก็อาจจะเป็นไปได้กับอาการหลังจากที่อยู่ในระยะฟื้นตัว เพราะบางคนเนี่ยไม่ได้แปลว่าเฮ้ยสิบวันออกมาจากโรงพยาบาลแล้วทุกอย่างจะกลับ
ใช่ค่ะ
อืม
มาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สุขภาพและการฟื้นตัวของแต่ละคน แต่อ้อมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น
อืม
ไปนอนโรงพยาบาลสิบวันใช้ยานอนหลับทุกคืนเลยค่ะคือเครียดคืออยู่ในที่โรงพยาบาลเราต้องนอนคว่ำใส่ออกซิเจนเราจะรอดไหมเราเข้ามาแล้วเราจะได้กลับไปไหมจะกลับมาเป็นปกติไหมเราจะเดินได้ไหมเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานต้องมีคนรังเกียจเราแน่เลยกังวลไปหมดเลยที่ทำงานก็จะมีคนแบบขนาดไม่เป็นก็ยังจะรังเกียจกันอยู่เลย
อืม
เราบังคับเขาไม่ได้
ใช่ จริงๆอาจจะต้องทำความเข้าใจว่าก็เป็นแบบนี้แหละ คือเราก็ต้องอยู่ร่วมกับผู้คนที่เขามีความคิดหลากหลาย แล้วเขาก็คงไม่ได้ระมัดระวังกับเรา
จะไม่เรา
จริงๆที่สำคัญคือคุณมนต้องบำบัดหัวใจตัวเองให้ดีอะค่ะ
เข้มแข็ง
ไม่ใช่ต้องฝืนตัวเองว่าแบบฉันต้องเข้มแข็ง ฉันต้องไม่แคร์อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือทำให้ดีที่สุดที่เราจะตัดเรื่องอื่นออกไปให้หมดก่อน เอาแค่แบบตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงวันที่สิบเอ็ดเนี่ย ฉันจะดูแลตัวเองให้เต็มที่ได้ยังไง ฉันจะนอนหลับให้ได้มากที่สุด พักผ่อนให้มากที่สุด กายภาพตัวเองให้ได้มากที่สุดยังไง เพื่อที่วันที่สิบเอ็ดไปแล้วผลมันจะออกมาแล้วเราสบายใจอะค่ะ อย่าเพิ่งคิดเกินนั้นดีไหมคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าทุกเรื่องคิดพร้อมๆกัน แล้วก็จะยิ่งเครียดนะคะ
ปกติแล้วคุณมนนอกจากเพื่อนที่เราน้อยใจคนเนี้ยเอ่อมีเพื่อนคนอื่นที่เราพอคุยด้วยได้ไหมคะ
มีค่ะมีมีมีเพื่อนแบบคอยให้กำลังใจอยู่
อ่า
อ่า
มีคน support อยู่เนาะถ้ามันถึงจุดหนึ่งถ้าเครียดมากแล้วคุยกับเพื่อนเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ตอบโจทย์บางทีเราแบบว่าอาจจะต้องโทรไปคุยกับคุณหมอไม่ได้บอกว่าโทรไปเพราะว่าเรามีปัญหานะคะแต่บางครั้งการที่เราได้ระบาย
อืม
กับใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้าใจและเขาอาจจะได้ยินประโยคที่ซ่อนอยู่บางอย่างกับความรู้สึกของคุณมนมันอาจจะช่วยได้
อืม ประคองใจให้ดีนะคะ แล้วก็อะไรที่มันเป็น เนกาทีฟ หรือเป็นลบกับใจเราอะ อย่าไปคิดถึงมัน เมื่อกี้คุณมนต์บอกเองว่ามีเพื่อนที่ให้กำลังใจอยู่ โฟกัสที่ตรงนั้นนะคะ
ใช่
แล้วก็ถ้าวันไหนรู้สึกไม่สบายใจ ก็โทรลองโทรสายด่วนดูหรือว่าระบายกับแพทอ้อมนี่แหละ
ใช่ระ
ได้เช่นเดียวกัน
ระบายกับพวกเราได้ไม่มีปัญหาเลยแต่ตอนนี้อยากให้คุณมนทำอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
อืม
ค่ะ
คุณมนหายใจเข้าให้เต็มปอดเท่าที่เราไหวค่ะหายใจเข้าเก็บลมเอาไว้อย่าเพิ่งหายใจออกนะคะเก็บลมไว้ปิดปากนะคะแล้วก็เปล่งเสียงค่ะอึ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 
ค่ะหาย อือ ๆ ๆๆ
อืมอืมมาเร็วเร็วอืมอืมอืม
อืมอืม
อืมอืมอืมอันเนี้ยเรากำลังนวดสมองนะคะ
เออ
นี่เป็นการหัวเราะที่เราได้นวดสมองของเราแล้วค่ะ
ได้หัวเราะหน่อย <chuckles>
ใช่ใช่ใช่บอกตัวเองว่าฉันจะหัวเราะยังไม่มีเหตุผลขึ้นมาบ้างก็ได้แล้วก็ <laughs> เสร็จ
อันนั้นอีกนิดเดียวก็เส้นบางๆแล้วน้องแพทอย่างน้อยก็ได้หัวเราะแล้วเนอะคุณมนเนาะ
อ๋อ
ใช่ วันนี้ได้หัวเราะเลย ปกตินั่งเศร้าอยู่คนเดียว
อ๋อดีใจจัง
คุณมนเราบอก เราก็จะบอกว่าในคอมเมนต์ก็คือมีคนแบบให้กำลังใจเยอะเลยนะคะ
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์